เอาคนแรกนะคนที่ที่จอยหมดแล้วครับ
พี่มิ่งกลัว กลัวพี่ดาว
คนดูนะคะแต่คนที่จะตายคือผมนะครับ
ดูพี่ดาว เป็ดเหรอ
บอไปบอไปกลับมา
<laughs>
สวัสดีค่ะ ทางเราช่องพังหางดีพายมิ่งมงคลนะคะ เรามีสินค้าของที่ระลึกมาให้สะสมกันนะคะ มีเสื้อมีหมอนรูปแบบลวดลายตามนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม ทักเข้ามาทางเพจ Facebook พังหางดีแล้วก็ LINE ไอ ดี นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังหางดีนะคะ ดูพี่ดาว
ต้องตัดพ่อเอามีดมีดมีดกับคุณตาตัดให้หน่อย
พี่ดาวรัดต้นกล้วยกับ ตาพริก
ตัดก่อนครับ
เจ้าของลูกไส้เจ้าไปบ้าน
<laughs>
เดี๋ยวแล้วเจ้าไปบ้านดู
ผมบเอาไปดอกครับ กินต้นกล้วย
เวลาของลูกไส้เพิ่นจะได้ ยังที่ไปอยู่ละบ้าน ปล่อยมึงแม่สิไปไสเด้อ
กินกล้วยครับ กินกล้วยแล้ว ดาว
ไปไปมึงไปบ่
กินกล้วยครับ กินกล้วย กินต้นกล้วยเร็วนั่น เอาเอา
ครับผมแสดงครับ
บักกันนั่นเห็นพี่ดาวเล่นกระยันแล่น
คนนั่งมึงกับมวนแล้วเอาคนแรกนะคนที่ที่จอยหมดแล้วครับ
พี่มิ่งกลัว กลัวพี่ดาว
คนดูนะคะแต่คนที่จะตายคือผมนะครับผมบอกหมดแล้ว
ดูพี่ดาว ไปแล้ว ไปไหนครับ จะไปไหนครับ พี่ดาว
รัก
ไปแล้ว ไปแล้ว
รักของน้องไป
ไปแล้ว จะไปไหนครับ ดาว
มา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 
จะไปไหนครับ
ให้น้องเจ้าเป็นเหรอวะ
จะไปหาใคร จะไปหาทองเป็ดเหรอ
บอไปบอไปกลับมา
<laughs> ไปเรียนเลยสู่บ้านสู่บ้าน ไปท่องเพชรไปหาปีใหม่พร้อมเด้อ จะไปหาปีใหม่นะครับ
ไปตัวพ่อช่วยไปตัวเด็ดตัวเด็ดคนนี้
เออ
เฮ้ย
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
ที่รักวัดอันนี้เนาะ
ปุ่นปุ่นได้ยินว่าจะเบ๊บอลน่ะมิ่งเล่นมาครับเลยปุ่นเห็นว่า
อ่ะหูพึ่งแล้วหูพึ่งแล้ว
โอ้ย
เออเดี๋ยวหน่อยก็
ไอ้พี่ดาวเลยเนี่ย
ของ
เห็นบ่เจ้า
ไปแล้ว
เจ๊ไม่พูดตกพ่อเมื่อไหร่
เอา ชนพ่อแล้ว พ่อตาพริกมาเหนื่อยๆมาเจ็บ ขยะ เจ็บ นู่นของแม่ ดูดูทำทำกับพ่อ ดู เอาซน เอาเอาเอา อืม เอาเอานั่นโนกขาหลังขาหลัง
มีขาหลังใส่คุณตาพริกด้วยนะ
ขาหลังค่ะขาหลัง เออ
มามามาปล่อยกอกออกมาปล่อยกอกออกมาหาพี่ดาวแล้ว
เออ ขาหลังขาหลัง เอามาหาพี่ดาวบ้างเอาพี่ดาวเอาสนุกกันใหญ่เลยพี่ดาวเออ เอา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  โอ้ยเด่นคักเด่นแน่เนาะเจ้านี่เนาะพุ่นอ่ะมีแนวเล่นเนาะเอาเอา อืม สนุกกันใหญ่เลยพี่ดาว <laughs>
เสียมิ่งกับพ่อเสียมิ่ง
เออ เออเออไปแล้วพี่ดาวจะไปแล้วพี่ดาวอ่ะ เอาเอา เอาอืมอืม เอา เอา มาทางนี้บ้าง รังแกพ่อดีชะมัดเลยอ่ะ เอา ระวังชนนะครับ นั่น อย่างสนุกเลยถ้าได้เห็นพ่อแล้วเอา นั่นนั่นเอาเอา เอา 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 เอาเสียงอะไรอะ ทางนี้ทางนี้เอาเอา
ไอ้เสลง
เอา อืม
เฮ้ย
เออ
ตกลงไม่ดอก
พี่หลงไล่ไก่แล้วพี่หลง จะไปแล้ว
เฮ้ยไปบ้านมาเด้อบาท
จะไปไหนครับโอ้โห
มามามาขึ้นไป
อืมอืมเออเออ เอาเอา เล่นสนุกละมากเลยพี่ดาวนะเอา ขาอ่อน
ขาหมดแรงครับผมขาหมดแรง
อืมอืม เอาเอาเออ เอาเอา <coughs> เอา เออเอา เอาเออเออเอาเออ ทำอะไรกับพ่อนะเอา เอา อืม เออเออเออเอาสะสะหัวให้พ่อด้วยเอาสะหัวให้ตาพริกด้วยเออเออ เออเอาเอา
ไปไปออกไปเล่นน้ำเขาไป
<laughs>
ออกมาสองตัวแต่พูดคนนี้แต่ตัวเดียวก็พอแห้งหรอก
เออ ถอยทำไมผมจะเล่นกับพ่อเอาเอา ไปแล้วนั่น อืม อืม อืมอืม อืม ให้ผมช่วยเธอผมจะช่วยพ่อ กอดขากอด แข่งอยู่นั่นแหละอืม ขากอดแข้งอยู่นั่นแหละเอาเอาเอาเออเอา ไม่เห็นกันนาน ไปตัดกล้วยมา อืมผมก็คิดถึงพ่อเอา อืม เอา เอาผมคิดถึงพ่อเอา เอาเอา เอา วิ่งตามตูดพ่อแล้วเอาเออ <laughs> ดูแกล้งพ่อเอาแกล้งเอาแกล้งเออแกล้ง เออ เอาเอา วิ่งวิ่งเอา กลับคืนแล้ว ระวัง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  <laughs> ระวังระวัง อืม อืมอืมเอาชนชนชน ชน เอาเออเออ เออเอานี่นี่ เออ เฮ็ดไปตัวทีบตัวแดนละเจ้าเอา อืม
ช่วยเสียวออกได้
นั่นจะออกแล้วครับผมอยากออกแล้วครับพ่อเร็วๆเอาออกได้ไหมครับ จะออกได้ไหม เนี่ยผมอยากออกแล้วครับ อืมอืมอืมนั่นนั่น นั่นทำอะไรครับโอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว นิ่งเลยเอ้า ผมเหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วครับอืม เอาอืม เอาเอาอืมอืม อืม อืมเนี่ยตามภาษาเด็ก ซน อ๋อตามภาษาเด็กเลยครับ อืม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  อืม อ้าวอ้าวอ้าว อืม จะไปไหนครับอืมเอา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมาใจเย็นเย็น เดี๋ยวมาแกล้งหนูอีกแล้วแล้วหนูก็จะแกล้งพ่ออีกแล้ว นั่น ผมอยากออกเต็มทนแล้วพ่อ ผมอยากออกแล้วครับนั่น ออกแล้วขาหนึ่ง ระวังถ้าออกสองขาแล้วล้มเลยนะคะ ยังไม่เปิดนะคะยังไม่เปิดยังไม่เปิดคอก นั่นนั่น ไปละ เหนื่อยละ เหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วครับ อยากออกแล้วครับ
เดี๋ยวปล่อยให้ออก
อืม เดี๋ยวปล่อยให้ออก
ไอ้ตัวดื้อ
เดี๋ยวคุณตาพริกก็จะเปิด ประตูแล้ว ประตูชัยแล้วผมจะได้ชัยแล้ว <laughs> ผมอยากออกตั้งนานแล้วพ่อไม่อยู่ เลยไม่กล้าเอาออก นั่นนั่น นั่นยังไม่ทันลายเลยจะออกแล้วยังไม่เสร็จนะครับ อืมอืม อืม อืม จะช่วยแล้วจะช่วยเอา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องช่วย มันจะช่วยพ่อแล้ว อืม
เดี๋ยวปล่อยให้ออกเลย
ปล่อยให้ออกเลยฮะ
เอาไปออกมาเลย
มาเลยครับออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับ ได้ไหมครับนานชัยโย ชัยโยชัยโยผมออกได้แล้วครับ นั่น นั่น
ตัวนี้
นั่น นั่น
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไอ้มิ่ง ไอ้มิ่ง
ไอ้มิ่ง
นั่น
นั่น
มาถือเอาขวดอีกอู้ ยังขี้หูแท้
<laughs>
ถือเอาขวดวันนี้แหละ
ผมจะเอาไปแล้ว อืม หาอะไรครับมิ่งหาอะไร มาเดินมาเดินมามามามิ่งที่ไปใส่ลูก จะเข้าไปอีกแล้ว เข้าไปทำไมเดี๋ยวแม่ก็ออกมาแล้วครับเอาเอา ไปแล้วไปรังแกพ่ออีกแล้วดูดู ดูรังแกพ่ออีกแล้วนั่น ไปรังแกพ่อแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่พังหางดีและช่องเล็กๆของมิ่งมงคลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ